สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้นะครับเข้ามากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนครับ อย่าลืมมากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะ กดเข้ามาติดตามช่องเต้สุวศินด้วยนะครับ ทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้เราจะพามาเล่นเกม Free Fire โหมด 4v4 นะครับตายหรือรอดมาดูกันครับ เฮ้ยโหมดไม่ใช่โหมด 4v4 นะครับ โหมดทั่วไปนะครับ ตายหรือรอดนะครับ ผมอุตส่าห์มาทำคลิปให้คนดูดูนะ ถ้าผมตายก็นะครับ ก็แปลว่าผมก็ต้องสละแรงทิ้งไปนะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับกดมาติดอย่าลืมมาดูช่องผมนะครับ มากดติดตามด้วยนะครับ ทุกคน
ไม่ต้องลำบากต้องมาเข้าใจ โอ้ โอ้ อยากให้รู้เธอผู้หญิงน่ารักเธอไม่ยอม มา
โอเคครับทุกคน
ชน ไปค่ะเราก็จะมาเล่นเกมอันนี้นะคะ ก็คือเกมอะไรก็ไม่รู้ เกมขับรถยนต์นะคะโตไปก็เล่นขับรถยนต์เป็นนะคะ
เริ่มได้ครับโหมดทั่วไปครับ
ไปให้ลาต้อง ใจ ต่อจากนี้
เราเปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ
พอคนที่เป็นข้าให้บอก ไปพี่เต้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
พี่เต้
หาปืนให้พี่หน่อย
ได้
รอก่อน
หนูอีกแล้วเหรอหนูจะเล่นขับรถนะ หาปืนอีกแล้ว ไม่หาได้ปะ
อย่าเพิ่งพูดอะไรนะพี่ไม่ได้ยิน
จ้ะ
เพราะพี่เปิดเพลงไว้ด้วย
เราจะเปิดเพลงทำไมหูก็ตึงกันพอดีอ่ะเล่นเกมหนูไปก่อน
แป๊บนึง
เกมขับรถอะ ต้องหมุนพวงมาลัยด้วยนะ
โอเคนะครับทุกคน วันนี้จะตายหรือรอดมาดูกันนะครับ
ตาย
เฮ้ยพี่ว่ารอด
หัวค่ะ
อย่าแช่งอย่าแช่ง
ไม่ได้แช่งไม่ได้แช่งจริงเป็นจริง
<laughs> มันเป็นความปลอม
มันเป็นความจริงไม่ใช่ควัน เธอพูดมาจริงๆไม่ใช่ความจริง
ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
<laughs> <laughs> เขาได้ยินเสียงหนูป่ะน่ะ
ได้ยินแน่นอน
อุ้ยหนูไม่กล้าเลยนะ ช่องเต้สุวสิ
วันนี้นะครับมีแขกรับเชิญมาร่วมด้วยครับแบบว่ามาจากไอ้นี่เนาะ เขาเรียกว่ามาจากทีมเขาเรียกว่ามาจากอะไรปาล์มชาแนลนี่แหละ
ตาย
ปอนตาเต้
ปามตาเต้ หนูชื่อน้องใจ
ใช่นะครับช่องนั้นผมก็อยู่นะ ผมไม่อยากจะโม้ไงว่าผมสร้างช่องเองด้วยแล้วก็อยู่ช่องนู้นด้วย ก็คือทั้งหมดก็คือรุ่นพี่รุ่นน้องผมหมดนะครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องใครเป็นพี่พี่เต้
แต่อันนี้นะครับช่องพวกนั้นเป็นน้องผมนะครับ
แล้วก็มี
เจ็บปะ
น้องไม่แท้คนหนึ่ง
สองคนเลยต้องฆ่าด้วย
ข้าว
แล้วหนูอะ
ก็ยากดิ
กูลงมาอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ย
โอเคครับทุกคน
เก็บปืนกันนะคะทุกคนกำลังขับรถ
โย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  โย โยโย ห้ามดึงออก โยโย ไปได้
เต็นท์กันไปเต็นท์ เจอเต็นท์แล้ว
เดี๋ยวหาเก็บปืนก่อนครับ
ยังไม่เจอ
คนครับคนโห
ยังไม่เจอ
เจ๊เล่นหมดอะไรอ่ะ
โหมดธรรมดา
เอาตอนที่หนูเล่นหมดธรรมดาก็ไม่เล่น
โอเคนะครับทุกคน ได้แล้วครับของ
ได้ปืนกากาก ไปปืนกากทั้งนั้นเลยครับ จริงมีแต่ปืนกากไม่มีปืนเก่งๆเลย เจอรถมอเตอร์ไซค์ด้วย จริงพูดจริง ชื่อเจอปืนละ เก็บแล้วเก็บแล้วไปต่อ เจอปืนอีกแล้ว
เปิดเพลงไปด้วยนะครับทุกคน
นักก็เรา
นักของฉันไม่ใช่แม่ของเธอ
โอเคนะครับทุกคนรอก่อนนะ ตอนนี้ครับผมไปโจรกรรมบ้านหลังนึงนะครับ
จะไปขี่รถกันแล้วนะ จะรถมอเตอร์ไซค์
โอเคนะครับเดี๋ยวขึ้นรถนะครับ
ยังไม่ขึ้น
เอาไปเที่ยวไงขึ้นรถไปเที่ยว
เต้มาเอาปืนเปล่า
อ่ะพี่เต้ขั
ถ้าพี่เอาเล่นหมดนี้กับหนูได้เล่นหมดนี้พี่เต้อยู่ฝั่ง
บรถเลย
ไม่เป็นไร
สีแดงหนูก็สีเต้มา
ฮะ ไม่ขี่รถเหรอ
ไม่เป็นไร โอเคนะทุกคน
จะไปพีค
อย่าลืมมากดติดตามผมเยอะๆด้วยนะในช่องทาง YouTube
และอย่าลืมมากดช่องปาล์ม
นะครับ
ตาเต้ด้วย channel
ครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องผมนะครับปาล์มตาแล้วก็ชื่อผมนี่แหละครับ Channel นะครับ
เต้ปาร์ตี้ชาวแมว
โอเคแล้วผมก็มาเปิดช่องของตัวเองด้วยครับช่องนึง
ปาร์ตี้มาจากไหนอะ ปาร์ตี้มาจากไหนอะไม่เอาปาร์ตี้ออกแล้วไม่ใช่เหรอ ไปกันนะคะ
รถมันซิ่งเกินอ่ะไม่อยากจะโม้
บอก โหพีคด้วย
ไม่รู้จะโดนคนเจาะกระบาลตอนไหนนะครับ
อ่ะ เร็ว
โอเคนะครับทุกคน
มาพีคแล้วครับ เล็งปืนทำไมวะ
โอ้ยอยอ
ไม่เจอคนเลยอะ บอกทุกคนสิว่าไม่เจอคนเลย
ถูกมือถ่ายไปเลยก็ได้เพราะตอนนี้มันพอ
งั้นหนูจะ ยิงถังแก๊สแล้วตายไปเลยนะ
แล้วแต่ยิงดิ
ไม่ยิงอ่ะหนูจะเล่นต่อให้มันยาวๆไปเลย
แป๊บนึงรอให้พี่ถ่ายเสร็จก่อนค่อยเล่นต่อ
โอเค
อ่ะครับทุกคน
เจอถังสีแดงแดง
มาเดี๋ยวผมจะลองยิงถังแก๊สดู
ตายแล้วอ่ะ ตายแล้วอ่ะ
โอ้นะครับทุกคนไม่น่าเชื่อว่ามันจะเพื่อชีวิตน้อยๆของคนหล่อๆอย่างผมตายได้ โอเคครับกดออกนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ